ว่าอย่างที่เราเห็นภาพเมื่อครู่ก็คือมีข้อผิดพลาดอยู่เรื่องสมดุลเรื่องของการยืนนะครับ
ครับมาชมการแข่งขันของนักกีฬาคนที่2ครับแรกฝนบุญเรืองรอดครับจากโรงเรียนโยธินบูรณะครับเจ้าภาพ จบลงไปครับ แรกฝนบุญเรืองรอดครับโรงเรียนโยธินบูรณะ ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการ โรงเรียนโยธินบูรณะครับที่เป็นเจ้าภาพร่วมกันกับกรมพลศึกษาในการให้ใช้สถานที่ในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้
สถานที่ก็สวยงามเลยครับนะฮะ
ครับ แอร์เย็นสบายครับหนาวเลยครับ
ครับผม
เอาละครับ 20.54 คะแนนครับสำหรับแรกฝนบุญเรืองรอดครับ
<laughs> ทำได้ดีกว่าพทิตานะครับ
ครับ
จะแบบนี้นะครับในรอบนี้มี3คน